เอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับเป็นทางฝั่งโรงเรียน ASSUMPTION SRIRACHA เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเอาละครับโอกาสของ ASSUMPTION SRIRACHA พาคินเอาไถ่มาดื้อๆลูกนี้โอ้โห โชคช่วยละครับ 1-0 เป็นทางฝั่งโรงเรียน ASSUMPTION SRIRACHA ขึ้นนำไว้ก่อนครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่า คนสุดท้ายที่โดนบอลเนี่ยเป็นใครครับโอ้โหมาแล้วครับประตูที่ต้องการครับทางฝั่งของ แชมป์ในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ โอ้แล้วเป็นโอกาสจบสกอร์แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นครับโอ้โหเป็นกองหลังของทอ9นครสวรรค์ครับโอ้โหเนี่ยครับ เจ้าขวัญพรชัยครับ พยายามจะดักบอลนะครับโอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับมันเป็นเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัด สุดท้ายกลายเป็นว่า แจกโชว์ให้กับ จะเล่นครึ่งละ30นาทีนะครับเพิ่มมาอีก5นาทีครับอย่างละครึ่ง เอามาอีกแล้วครับASSUMPTION SRIRACHA กระชากมาสู่เส้นเอียงขวาเสาแรกโอ้โหนิ่มๆเลยครับ 2-0 2 นาทีเปลี่ยน แต่ว่าวันนี้นี่มาค่อนข้างเร็วเลยครับ2ประตูที่ได้มาครับASSUMPTION SRIRACHA ไปเองครับพาคิน ไหลมาช่องนี้โอ้โหหลุดเดี่ยวแล้วโอกาสบุกประตูที่3ไม่ได้ครับมาติดเซฟ ตัวสามีนะครับแล้วลองยิงอีกทีนึงโอ้โห ไปเอาความคมมาจากไหนครับวันนี้โอกาสไม่กี่ครั้งเท่านั้นครับ3ลูกไปแล้วครับนาทีที่8ครับ นพณัฐแกงคีรีครับโอ้โห สุปรับมาเล่นแบ็คขวาในเกมนี้ครับทำประตูได้เลยจังหวะเก็บตกหน้ากรอบเขตโทษนะครับ โอ้โห พยายามจะทะยานขึ้นไปปัดแล้วครับ ประตูของ ทางดักไว้ได้ เอาละครับเปิดมาเสาแรกบอลคู่คิกแล้วโอ้โหเอาละครับมาเข้าทางแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นประตูได้เลยครับไล่มาเป็น3-1นะครับ นาทีที่14ครับ เจ้าเวียพรชัยครับ โอ้โหเนี่ยครับจากเตะมุมครับ ตัวโฉบที่เสาแรกเนี่ยพยายามจะ สะกิดเปลี่ยนทางก่อนนะครับโอ้แต่ว่า สุดท้าย ไม่โดนใครเลยครับก่อนที่จะทะลักมาตรงกลางครับ กระชากมาสุดเส้นเปิดไม่ได้ครับแม่น้ำหนักบอลมันแรงไปหน่อยย้อนกลับมา ซันเดย์เปิดไปเสาสองลูกนี้เอาไม่ถึงครับเอามีตัวมารองขวาได้กดแล้วหายเข้าไปเลยไล่มาแล้วครับ3-1ครับ26 นาทีช่องว่างเหลือแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับโอ้โห แล้วเป็นแนวรับอย่างเจ้าขวัญนะครับที่เติมขึ้นมาครับสันโวลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้เดี๋ยวดูครับอย่างคมเลยครับแต่งหนึ่งทีครับก่อนที่จะซัดเสาแรกครับ พุ่งไปก็ จากลูกฟรีคิกครับเปิดมาเอาตกพื้นแล้วเข้าทางด้วยโอ้โห 3-3 ไปเลยครับยิงตรงนี้ครับ นาทีแทบจะสุดท้ายแล้วครับในครึ่งแรกครับโอ้โหแล้วเป็นหมายเลข11ครับ เจ้าพอครับชนาธรฉ่ำน้อยครับโอ้โห บอลยาวจากหลังบ้านครับได้ผลเฉยเลยครับลูกนี้ เลี้ยงหน้ากันยิงเลยครับวันนี้เอาครับ แล้วต้องเน้นเกมรับกันหน่อยครับตรงนี้เอาบอลทะลักไปมาแล้วโอกาสหลุดเดียวจิ้มโอ้โห อะไรครับเนี่ย ประตูที่7ในเกมนี้นะครับแซงนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็น4-3ครับแล้วเป็น กัปตันคนเก่งของอัสสัมชัญศรีราชานะครับ พาคินทำเที่ยงครับโอ้โห ก็ต้องบอกว่ามีโชคเข้ามาช่วยเหมือนกันนะครับจังหวะบอล ใช้บอลยาวเปิดขึ้นมาแล้วโอ้โห5-3ครับ แนวรับไปเหม่อครับโอ้โหโดนสอดมาตรงนี้ครับประตูก็ออกมาไม่ทันครับประตูที่2ของภาคินครับ ทิ้งห่างเป็น5-3ครับทางฝั่งของอัสสัมชัญศรีราชาครับโอ้โหจากบอลยาวครับ แกไปแอบอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับโผล่มาอีกที วิ่งมายิงประตูละครับ เปิดข้ามแนวรับมาได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ จังหวะแอสซิสต์มาแล้วครับทางขวาโอ้โหแต่จังหวะจะจิ้มต่อให้เพื่อนครับ โดนไม่เต็มครับเอาแล้วเคลียร์มาเข้าทางด้วยครับมาลูกนี้จะได้หรือเปล่าแล้วยังไงครับวนไปวนมาขวาหวดโอ้โหหวดลม อูโล่งๆเลยครับยิงไม่โดนครับ แล้วก็โอ้โห เป็นช็อตสุดท้ายครับที่จะได้ลุ้นทำประตูไล่ขึ้นมาครับ ไม่ได้ครับแล้วก็จบเกมไปที่5-3นะครับ7ประตูจากครึ่งแรกครับ แล้วก็ครึ่งหลังมาบวกเพิ่มอีก1ประตูครับทางฝั่งของอัสสัมชัญศรีราชาครับ ทางด้านภาคินทำเที่ยงครับ ก็เข้าไปรอก่อนครับในรอบชิงชนะเลิศครับพรุ่งนี้ครับ ติดตามกันได้เลยครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะพบใครครับระหว่าง ท่าข้ามพิทยาคมหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ครับก็เดี๋ยวไปดู คู่ต่อไปได้เลยนะครับพักกันสักครู่หนึ่งครับในรายถัดไปครับสวัสดีครับ
MikasaU14 International Youth Cup 2025 สนับสนุนโดย